มาดูอีกหนึ่งคนดีกว่า ทุกคนรอคอยอยู่ CL นั่นเอง 2NE1 นะคะก็เดินทางมาถึงเมืองไทยแล้วด้วยล่ะค่ะ
ค่ะ
สาวก 2NE1 นะคะเตรียมกรี๊ดให้ดังๆได้เลยค่ะ เมื่อ CL หนึ่งในสมาชิกของวง 2NE1 นะคะบินลัดฟ้ามาร่วมงานฉลองครั้งยิ่งใหญ่ ครบรอบ 1 ปีของศูนย์การค้า Central Embassy นั่นเองนะคะในกำหนดการ CL เนี่ยจะเดินทางออกจากเกาหลีในช่วงเย็นๆที่ผ่านมา เที่ยวบินนะคะ KE 651 เวลา 17:40 น.ค่ะ
งานนี้นะคะเหล่าแฟนคลับชาวเกาหลีก็ไม่พลาดที่จะเก็บภาพนักร้องสาวมาฝากค่ะ โดย CL อยู่ในชุดลำลองเสื้อยืดสีดำกางเกงยีนส์นะคะและใส่แมทกับเสื้อกับสีดำ ขออภัยค่ะใส่แมทกับแว่นทรงเรแบนสีดำแต่ก็ยังไม่ทิ้งลุคเปรี้ยวจี๊ดด้วยปากแดงตัดกับชุดของเธอนั่นเองก็ยังคงเปรี้ยวอยู่นะคะส่วนแฟนคลับชาวไทยของ CL ค่ะก็ไม่น้อยหน้าได้ไปรอต้อนรับที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะตั้งแต่ช่วงเย็นค่ะโดยมีการเช็ค Twitter Hashtag นะคะว่า #WelcomeCL to Thailand ด้วยและตั้งตารอนักร้องขวัญใจค่ะซึ่งภาพที่มาทาง Twitter ก็มีตั้งแต่รถยนต์ Mercedes-Benz สีดำนะคะแล้วก็มีการลือว่า CL เนี่ยพาน้องสาวอย่างฮารินมาด้วยล่าสุดค่ะ CL ก็เดินทางมาถึงเมืองไทยแล้วเมื่อเวลา 21:17 น.พร้อมกับน้องสาวอย่างที่คาดการณ์กันไว้จริงๆค่ะ
Oh my God.
โดยในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะ CL เนี่ยจะไปร่วมงานฉลองครบรอบ 1 ปีค่ะที่ Central Embassy นะคะทีมข่าว True Inside เนี่ยจะไม่พลาดนะคะที่จะเก็บภาพบรรยากาศเนี่ยมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ
넌 뒤를 따라오지만 난 앞만 보고 질주해. 네가
งานนี้แฟนคลับล้นห้างแน่นอน
ใช่แล้วนะคะก็ติดตามดูแล้วกันเดี๋ยว True Inside เนี่ยจะเก็บภาพบรรยากาศ CL มาฝากกันค่ะ
ค่ะช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้าบันเทิงเกาหลีค่ะยังมีเรื่องราวของมิชเวและคิมฮยอนจุงมาอัปเดตกันด้วยค่ะ